แล้วดูเป็นหวัดหายใจแหกๆ
ไลฟ์ยังอ่ะ
ขึ้นแล้วค่ะ โอ้ใครปัก สิ้นเจ้าสวัสดีจ้า <laughs> you know สวัสดีจ้า
ดี
สวัสดีครับ Where you go I don't know. <laughs>
Go to rehearsal.
Yes, I go to stadium นะ You know stadium แมวกวักเขาว่าฮะ <laughs> ไม่รู้ สวัสดีค่ะทุกคนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผู้ละหนึ่งคอมเมนต์มื้อนี้เขาสิเป็นสาวอีสานที่อยู่ในเวียดนาม เหมือนอารมณ์แบบสาวอีสานที่อยู่ในออสเตรเลียอย่างสั่น <laughs> คือกันบอ เป็นสาวอีสานที่อยู่ในเวียดนามนะคะเอาแล้วถ้าสมมติเขาฟังไม่ออกทำไง
แล้วก็
ฟังต่อไป มื้อนี้เฮากับกำลังสิไปซ้อมนะคะซึ่งกะสิมีคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 28 นี้ส่วนวันที่ 27 ก็คือเป็น feel แบบรอบร้องไฟนะคะหรือเอิ้นว่ารอบ
ลันทู
run through
ลันทู
แมน run through ค่ะ run through นะคะผู้ใดบ่ทันได้มีกลุ่มปิดที่บ่ได้มางานผู้ใดบ่มีกลุ่มปิดนะคะบอกเลยว่าให้ฟ้าวซื้อตอนนี้สามารถพิมพ์ได้เลยในไลน์ก็คือ499นะคะ499 499พิมพ์มาได้เลยผู้ใดบ่ทันได้มีกลุ่มปิดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิได้เบิ่งบรรยากาศ ต่างๆแต่ว่าบ่ได้เบิ่งรอบจริงเด้ รอดูวันที่28อีกเทื่อนึงนะคะก็คือผู้ใดว่าท่านได้มีกลุ่มปิดฝากกดเลยเพราะว่า สิได้มีเวลาดึงเข้ากลุ่มไวๆนะคะผู้ใดซาก็สิได้ถูกดึงซามันก็สิเบิ่งบ่ทัน ตอนนี้คือที่เขาไม่พิมพ์เพราะว่าอะไรรู้ไหมฟังไม่ออก <laughs> สาวอีสานรอหักแมนอยู่ค่ะ499นะคะพิมพ์มาได้เลยสำหรับกลุ่มปิดคอนเสิร์ตอิงฟ้า Live in เวียดนามนะคะเป็นคอนเสิร์ตเวียดนามนะคะก็สิมีพี่ฟ้าแล้วก็มีพี่ชาลอตนะคะแล้วก็มีน้องแนกนะคะ499พี่กวงตาฮักแห้งค่ะนี่คือตัวอย่างที่ดี นะคะ So cute เนี่ย499 ขึ้นมารัวๆ ถึงจะให้เบิ่งพี่ฟ้ากับพี่ซา เพราะว่าถ้าไม่งั้นกดสีขายอยู่ผู้เดียว สรุปว่ามีคนซื้อบ่ได้เบิ่งซ้ำ499 ขอบคุณค่ะพี่โก ขอบคุณพี่ฝ้ายนะคะ ขอบคุณพี่กัญญาณัทนะคะ กลุ่มปิดนะคะ สามารถ F มาได้เลย หรือแล้วก็ก่อนที่จะพิมพ์กลุ่มปิดนะคะ พิมพ์ 499 รบกวนหรือแบบแนะนำนะคะ ให้ ทักแชทเพจไปก่อน ทัก inbox เพจไปก่อน มันจะได้เด้งนะ พูดอิงเลยลูก inter fan เยอะ โอเค hello inter fan you can buy code group มันสามารถซื้อในนี้ได้ไหมคะหรือว่า
ใช่เอ้ย
and you can buy credit card นะคะ
คอมเมนต์
Yes, you comment 499 for buy code group พี่มียิ้ม
499
พี่บอกเอาเลยลูกเอา
เข้าใจเข้าใจ
เอาเลย 499 นะคะ 499 มาเร็ว คอมเมนต์ ปูเสือรอแล้ว ก็คือใครมาหน้างานก็จะได้ feel แบบดูคอนเสิร์ต แต่ถ้าใครอยู่ใน closed group ก็จะเป็น feel แบบว่า ปูสาดเบิงในนะฮานหมอลำ เพราะว่าเพื่อนเยอะมาก ไม่สามารถยืนได้เพราะไม่งั้นคนข้างหลังจะแนมไม่เห็นนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปซ้อมคอนเสิร์ตกันค่ะ ก็ เดี๋ยวจะไม่แน่ว่าในกลุ่มปิดอาจจะได้ดูบรรยากาศตอนซ้อมนิดๆหน่อยๆ
แน่
ไม่แน่นะ ไม่แน่ แน่ <laughs> ได้ดูแน่ๆใช่ไหม ได้ดูแน่ๆ
เปิดไมค์
แต่ปิดไมค์ใช่อุ้ยไม่ได้ มันจะเห็นเวทีหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรนี่
แฟน
ใช่ค่ะ ก็คือมีโอกาสที่จะได้ดูบรรยากาศการซ้อมนะคะสำหรับ 499 private group ลูกไม่เป็นไร closed group ก็ได้ ปิดเหมือนกัน
ไปเลยคุณพี่
โอเค <laughs> you can buy private group in concert นะคะ comment 499 interfan
หรือคนที่ตามมาซื้อหน้างานก็ได้นะบัตรหน้างานอะแต่ว่า
วันนี้ก็ขายแล้วคะ
หน้างานก็ยังได้อยู่ถ้ามาซื้อ
แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะคะ สามารถมาซื้อหน้างานได้นะ แบบบางคนอาจจะแบบไม่ได้จองบัตรมาแต่เพิ่งแบบอุ้ยอยากมาจังเลยจองตรงจองตั๋วมาถึงเวียดนามแล้วไม่ต้องกลัวว่ามาถึงแล้วจะไม่มีบัตรเข้างานนะคะ มีขายหน้างานแน่นอน
แต่ตอนนี้กลุ่มปิดถ้าใครยังไม่ได้ซื้อก็ควร
ถูกควรซื้อมากๆ กลุ่มปิดหนูจะบอกเลยว่าจริงๆแบบว่าคุ้มมากๆ เพราะว่ามันไม่ได้ดูแค่คอนเสิร์ตวันเดียวนะทุกคนมันจะได้ดูบรรยากาศอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้มีแบบในกลุ่มข้างนอก หรือไม่ได้มีการไลฟ์อะไรอย่างนี้ 499 ที่ไม้ขีดไฟขอบคุณครับ พี่ไผ่อยู่ในใจ ใช่ อิงล็อต เฮีย อยู่ตรงนี้
ด่าเหรอ
ไม่ใช่ ถูกไหมหนูพูดถูกไหมต้องใช้คำว่าอะไร
ว่า
เขาถามว่าอิงล็อตอยู่ไหนก็บอกเฮียอยู่ตรงนี้
here
here
เออ
here ต้องมีรอ อย่างนี้ด้วย พี่ฟ้ากับพี่ชาลอตหันหน้า You wait a minute นะ you can see พี่ฟ้ากับพี่ชาลอต but you buy private group now.
อืม How much?
499
อืม
บาท คอนเสิร์ตวันที่29นี้นะคะคอนเสิร์ตที่29นี้
28ลูก
โอ้ย
อุ้ยมี
28 ค่ะ
ชาลอตด้วย
ไหน
ไวนิลอ่ะ
ไหนอ่ะ
อ่านี่นี่นี่ข้างหน้าข้าง
กลับ29แล้วกลับแล้ว
คอนเสิร์ตเดี๋ยวหนูให้ดูพี่นี่หนูกำลังจะให้ทุกคนดูพี่ฟ้ากับพี่ชาลอต
หน้า ไปแล้วอ่ะไม่ทัน
อ่ะไม่มีแล้ว
พี่หมีอยู่จะกลับแล้ว
วันที่28นะคะ 28ไม่ใช่29
ใช่ รถบัสตอนแรกนี่ไงนี่ไง
หนึ่งสาม สีขาวนี่มันน่าจะมีเยอะอยู่นะ หนูจะให้ทุกคนดูพี่ฟ้ากับพี่ชาลอตนะอยู่รอดูนะคะ เดี๋ยวนะหาก่อนเอามาทำไมมีแฟลช
มาเบิ้งมาเบิ้งเด้รถเด้มาเบิ้งนี่
มาเบิงเอานี่อ่ะไฮเบิงไฮเบิงนี่เอา
เบิ้งรถเนี่ย
ว่าอันนี้กล้องละกล้องหน้า
ดูรถดูรถ
กล้องหลังกล้องหน้ากล้องหน้า
ให้จะได้รู้ว่าทำไมถึง
ว้าวเขาเปลี่ยนป้ายแล้ว
นี่ไง
So amazing นะ
มีรูปกูปะ
ว้าย
นี่ค่ะชาลอตแอนด์สแน็คนะคะ
โอ้ my god
เป็นติ่งอยู่สองอันข้าง
นี่พี่ฟ้าที่นี่มีมะม่วง
นะ
นี่ร้าน
เดี๋ยวพี่ขอซื้อก่อนเดินเข้าไปละกัน
เอ้ยมีไหมวันนี้ปกติมี
ๆไม่มี บอกพี่แชมป์ดิ
วันนี้ไม่มี
นี่ไงนี่ไงอยู่ในถ้วย
โทรบอกพี่แชมป์
อ๋อนั่นอยู่ในถ้วยมี
พี่
ฮะ
อาหารดองด้วย
แชมป์ยืนอยู่น่ะ
ตรงนี้
มีพี่แวนอยู่ตรงนั้นค่ะ
ไม่เป็นไรพี่ลงมาซื้อเองเพราะอยากจะเดินไปเลือก ยังไม่เสร็จหรอกเนี่ยข้างในอ่ะอีกยาวนาน
เออจริงปวดฉี่มาก
เอาจริงๆอ๋อ
พิมพ์มาหน่อยเร็วเสียวเก้า
เราสั่งเราบอกแฟนคลับว่า
จริงๆฉันมีติดเบบี้
Thank you so much.
Thank you cảm ơn
ร้อน
อ่ะดูรูป เสี่ยวเก้าพิมพ์มาหน่อยเร็ว ขายยามาสุดท้ายมา
ร้านนี้คือแบบนี้
อะไร
ก็ไม่
ก็เหมือนน้ำแข็งใสบ้านเราเลยอะ
ฮัลโหลค่ะใช่ อยู่หน้าถนนมาซื้อน้ำ
ได้ค่ะ
49
เอามากอง
ไม่มีส้มจี๊ดด้วย 49พิมพ์หน่อย กินวุ้นชอบกินวุ้น
ห้าฝั่งไปรวม
ไม่มีไข่ซอสแล้วค่ะ
ฝั่งไปรวมกัน
อืม
แล้วผลไม้เอาไหนเอาปออะไร เอาปออะไร
บางฟ้ากรอบกับมะม่วงราดเกลือ
ยังไงเนี่ยเบาเงียว บะเมย 30,000 ได้บอกเถอะ อาทิตย์หนึ่ง หนึ่ง สองโอเค
เดียวเดียว
30,000เอง
ที่ไหนได้มา
อันนั้นไอ้สองอันนั้น 60,000
ไม่เหาไม่เหา
เอาอะไรเปล่า
เอาอันนี้สองอันค่ะ
ไฮ
แล้วก็ขอพริกเกลือ พี่แชมป์ค่ะขอพริกเกลือ
เขามีหรือเปล่าอ่ะ
มุ้ยค่ะ
ซอส อะไรหิวอ่ะอยากกินปั้นหมี่บ้านหมี่อ่ะ อยากกินบ้านหมี่อ่ะ
แบนมี่
แบนหมี่
อยู่ร้านนู้น
คืออันไหน
เดินลงไปนู่น
ซื้อให้ได้ไหม
ออนวอน
นะซื้อให้หน่อยได้ไหม
ออนวอนก่อน ออนวอนก่อน
จะไม่หยิบหนึ่งวัน
เราเข้าไปด้านใน
เธอจะไม่ซื้อให้เขาจริงๆหรอ
เดี๋ยวไปซื้อให้เดี๋ยวสั่งแกร็บมาให้ค่ะ
โอ้หิวอ่
ชาลอต
พี่แชมป์มันมีน้ำมะพร้าวด้วยนะในเนี้ยเดียวอ่ะ
ะ
น้ำมะพร้าว
ไม่รู้ว่า เขาไป
อย่ามาไอ้นี่นะ คนเรามีความสวยงามที่แตกต่างกัน ไม่โอเคแล้ว บ้านหมี่แบนหมี่
บอกเขาทีว่า ไง ไปใช่ไหม
เดี๋ยวก็พิมพ์มาหน่อยเร็ว
อันนั้น60,000อันนี้สองถ้วยก็60,000 200,000
เสียเก้าพิมพ์มาหน่อยเร็ว
ไปป่ะ
อยากกินของเขา
เดี๋ยวค่อยสั่งให้
เนี่ยทุกคนพี่แชมป์ไม่ยอมไปซื้อข้าวให้หน
เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน
ู หนูก็เลยตัวผอมเล็กกระจึงเดียวไง
กลับเลย จี แอนผู้ชาย
Cảm ơn chị.
ผู้ชาย
Interfans, if you guys wanna see Ingfa concert in a private group, you guys can type 499, but if not, you guys can add line at Miss Grand Thailand ใช่ปะ
ใช่ครับ
Add line at dash at Miss Grand Thailand and then ask them for the ticket of the private group. Oh my god, my god, my god, my god. อยากขี่มอไซค์ที่นี่มาก อยากวัดความแบบ ความกล้าหาญของตัวเอง It's 499. You guys can do a credit card as well. You guys can pay by the credit card or a card, up to you. อยากกินแบนหมี่ หิว
น่ากิน อร่อย สั่งครับ
แต่ไม่เอาตับไก่นะ
ไป เอาหอค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ฟ้ากินแล้วนางจะได้ไลฟ์เอาใครอยากเห็นก็ดูเอา เขาอยากดูพี่ฟ้าค่ะ
บินบังไม่ให้ดู 499มาก่อน
อ่ะถือ ถือเธอถือกล้องเร็ว
ฉันกินนี้อยู่ แล้วโทรศัพท์ใครอ่ะ เขาอยากดูพี่ฟ้าค่ะ อะไร
ไป ย้ำนี่ย้ำนี่ โอ้โหเสยซะนึกว่าอยู่ไว้นี่ฮอกวอตส์
หนีไหม
499 499
ไม่เห็นพิมพ์เลยเนี่ย
499
ไม่เห็นพิมพ์เลยเนี่ย นี่แฟนๆมารอรับด้วยนะคะ
นี่แม่
มันมีใครเหลือเลย
499 499 499 499
499
พี่แชมป์อยากกินแป้งหมี่อยากกิน
เดี๋ยวสั่งให้ค่ะ
อยากกินแป้งหมี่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 
ฉันละปวดหัวกับชาลอตเหลือเกิน
อยากกินแป้งหมี่อยากกินแป้งหมี่
พูดแล้วเหนื่อย
499ไป
อยากกินแป้งหมี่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 
ก็บอกว่าเดี๋ยวสั่งแก๊ปให้ โอ้โห
ห้องน้ำ
ปวดหัวเลยไปไหน ทุกคนเราเข้าฮอลเดี๋ยวซ้อมเพลงแล้วนะเดี๋ยวไงมาอะไรให้ดูใหม่ นะจ๊ะ
499 499